อีกแล้วครับผม ยุงเงากระเดาเงากระเดา <laughs> ถือวะ บ่ถือ ฮะ คือแม่นแท้ อ่ะมื้อนี้เขาสิไป ขี่รถไล่แง่กันครับมื้อนี้แม่งบ่
แบตคือเหมือนว่ะ
สตาร์ทบ่ติดดิ โอ้ยว่าสตาร์ทบ่ติดเลยเว้ยเอาออกมาแล้วไง
แบตเหมือน
สตาร์ทก่อน
ก็ไปชาร์จตัวเนาะ
มื้อนี้คือเอาคันใหญ่ไปแท้
ยางงัว
อ๋อคันหันยางหัว
ไปด้วย
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยว
ไปบ่ได้
บิ๊กไบค์ไปหาอะไรยังไง
ร้องวะ
เอาอันคันใหญ่ๆมาแง่ค่อยบ่เตือนเด้ ไปครับผมเบียดบ้างนะแพงบ่ โอ้โหไปครับผม อุปกรณ์ครบ แง่ครับผม ตัวบักใหญ่เลย <laughs> มาแล้ว หุ้ยแย่อยู่นี่ แย่อยู่นี่ไหม <laughs> เดี๋ยวไหมจ้อๆไหมขอนไม้ไหมสอง
ไหนไหน
นี่อยู่ขอนไม้นี่ไหม <laughs> แล้วมาถือก
เรียบร้อย
โอ้โห เถือกเรียบร้อยครับผมแหลมนัดเดียวนะฮะโอ้โห <laughs> ขี้แห้งแท้ ไม่ยังนั่น อีกแล้วครับผม ยุงเงากระเดาเงากระเดา <laughs> ถือวะ บ่ถือ ฮะ คือแม่นแท้ เรียบร้อยครับผมโอ้โห โอ้โห หวนคักว่ะ แง่อยุหันครับแง่อยุหัน ยังไม่ถือก บ่ถือกบ่ถือก นี่ไงมันถือกตรงนั้นมันสิไปไหมอ๋อ <laughs> นี่ไงมันถือก แง่ว่าไปเลยครับสองลูกเหรอ ครับแง่ <laughs> แง่กันว่าดี เร็วเร็วเร็วสิไปแล้ว เรียบร้อย โอ้โห <laughs> โอ้โห เบิร์ดซีลูกครับผม โหดโหด ไม่ได้คุ้มค่าน้ำมันมาดิ แย่3ตัวครับ